สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันหลัง หวยออกนะครับ วันนี้ สำหรับงวดนี้ ผมจะ เอาสูตรเด่นมาให้ชมกันก่อนนะครับทีละคลิป สำหรับสูตรนี้สำหรับคลิปนี้ผมจะ ปล่อยสูตรเด่นหลัก เด่นหลักสิบ และหลักหน่วยบน สามตัวนะครับมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ สูตรนี้ มีการเดิน มา สิบเก้า งวดติดนะครับ งวดที่ผ่านมา ผมใช้จริงงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะครับ เห็นสูตรมันผ่าน ก็เลย จะเอาแม่สูตร มาให้มิตรรักนัก เสี่ยงดวงนักเสี่ยงโชค เอาไปเก็บไว้ ใช้ ไว้คิดใช้เองนะครับ อาจจะเป็นแนวทางได้นะครับย้ำว่า เลขเด่นสามตัว นะครับ จะมาอยู่ใน หลักสิบและหลักหน่วยนะครับสามตัว ถ้าเราได้สามตัวนี้แล้วเราก็ไปหาเด่นมาอีกเพื่อจับคู่กันเราก็จะได้ สองตัวบนแน่ๆครับ นี่คือแนวทางนะครับ ผมจะทำให้ดู เจ็ดแปดงวดประมาณนี้นะครับ แล้วงวดถัดไปก็ พี่น้องก็เอาลองเอาไปคิดคำนวณเอานะครับ เรามาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ เลขเด่นสาม เลขเด่นบนสิบหน่วยเด่นสิบหน่วยบนสามตัวนะครับมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะครับ โดย วิธีคิดคือ ใช้หลักสิบบนนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับและบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามนะครับ และบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่สองครั้งนะครับบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับ เราไปชมกันเลยครับ สาธิตให้ดูงวดแรก หาผลของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเลยนะครับโดยผมได้ เขียนไว้ตามนี้แล้วครับแม่สูตรก็บอกไปแล้วนะครับ ผมก็ดึงตัวเลขลงมาให้ชมกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องก็ จำเอาตรงนี้นะครับหลัก หลักๆนะครับคือ เขาเรียกว่าแม่สูตรนะครับ ก็คือใช้หลักสิบบน บวกด้วยหลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยละสามตัวล่างครั้งที่สามนะครับและบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่นะครับ แล้วเอาผลลัพธ์ไปบวก กับเลขหนึ่งคงที่ พอได้ผลออกมาก็นับเพิ่มไปสองแต้มและนับเพิ่มอีกสี่แต้มเราจะได้เลขเด่น สิบหน่วยบนสามตัวนะครับมาได้หนึ่งมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะครับ เราชมงวดแรกกันนะครับ ผมก็ดึง หลักสิบ บนบวก เอาผมเอาตัวเลขเลยนะครับง่ายดี หกบวกสี่ได้สิบบวกแปดได้สิบแปดนะครับบวกสองได้ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสองนะครับบวกอีกสองได้ ยี่สิบสี่นะครับบวกหนึ่งได้ยี่สิบห้านะครับผมเอาห้าวางนะครับนับเพิ่มไปสองแต้มนะครับได้เจ็ดนับเพิ่มไปอีกสี่แต้มได้หนึ่งนะครับ เลขเด่นงวดวันที่สิบหก มิถุนายน ผมได้เลขเด่น สิบหน่วยบนสามตัวคือห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ผลเลขที่ออกคือ ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับ เลขเด่น เราได้ สิบหน่วยบนนะครับห้าเจ็ดหนึ่ง ผลที่ออกคือหกเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับ เลขเจ็ดเข้าหลักหน่วย เมื่อถัดไปนะครับ อ่า อันนี้ผมดึงมาไว้แล้วนะครับดึงจากผลมา เขียนไว้แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและไม่สับสนนะครับ ส่วนแม่สูตรก็บอกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ต้องกลับย้อนกลับไปดูนะครับเรามาบวกกันงวดถัดไปเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ โดยใช้ หลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่สองครั้งบวกด้วยเลขหนึ่งของที่นะครับ หกบวกสี่ได้สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดนะครับบวกห้าได้ยี่สิบ สองนะครับยี่สิบสองบวกห้า เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับบวกอีกห้าก็เป็นสามสิบสองบวกหนึ่งสามสิบสามใส่สามนะครับวางสามนะครับ เลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยบนสามนับเพิ่มสองแต้มเป็นห้านะครับนับเพิ่มสี่แต้มเป็นเก้านะครับ ผล เลขเด่นเราได้เลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยงวดนี้เราได้ สามห้าเก้านะครับ เด่นสามห้าเก้า ผลเลขที่ออกงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมคือสามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะครับ งวดนี้ เลขห้า เข้าที่ หลักสิบนะครับ เลขนี้เราจะเน้นที่สิบหน่วยนะครับเราจะดูที่หลักสิบและหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับ เน้นหลักสิบหลักหน่วย เราไปดูงวดถัดไปนะครับหาผลพร้อมกันนะครับ หลักสิบบน หลักหน่วยล่าง หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สามหลักสิบครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับ คลิปเสียงอาจจะเบาไปก็ต้องขออภัยนะครับ อุปกรณ์กำลังเดินทางมาอยู่นะครับผมได้สั่งซื้อไปแล้ว หวังว่า ก็ต้นต้น ก็น่าจะ ได้ดั่งใจนะครับเราไปดูงวด ถัดไปครับห้าบวกสามได้แปดครับ แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่เป็นยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบวางศูนย์นะครับ วางศูนย์นับเพิ่มสองแต้มครับนับเพิ่มสี่แต้ม นะครับ เลขเด่นงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเราได้ ศูนย์สองหกนะครับ ผลเลขที่ออกนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคม เลข เลขรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกคือแปดเจ็ดสามนะครับสองแปดหกนะครับ เราเข้าเลขหกที่หลักหน่วยนะครับเข้าเลขหกที่หลักหน่วย เลขสองผลพลอยได้อยู่ที่หลักร้อยอันนี้เราเราไม่คิดเพราะคือ นี่คือสูตรเด่นหลักสิบและหลักหน่วย ตัวไหนเข้าหลักร้อยเราก็มองเฉยๆครับแต่ไม่เอามาใส่ใจ นะครับ ดูงวดถัดไปครับงวดถัดไปคืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ หลักสิบคือเลขแปดสิบบนอ้าวแปดบวกสามนะครับ เท่ากับสิบเอ็ดบวกหนึ่งสิบสองครับบวกสองเป็นสิบสี่ครับบวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามนะครับเราใส่สามนะครับ วางสามบวกสอง เพิ่มสองเป็นห้านะครับเพิ่มอีกสี่เป็นเก้านะครับ งวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมเราได้เลขเด่นสามห้าเก้านะครับเลขเด่นสิบหน่วยเราได้สามห้าเก้า ไปดูผลที่ออกนะครับผลเลขที่ออกคือ ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งนะครับ อะไรเลขเด่นเราได้เลขเก้านะครับเข้าเลขเก้านะครับหลักสิบและหลักหน่วยเข้าเลขเก้า เลขเก้าอยู่ที่หลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับ เราไปดูงวดถัดไปเลยนะครับ งวดถัดไป หลักสิบคือเลขเก้าอ่ะ เก้าบวกสองนะครับ เท่ากับสิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสิบสี่นะครับสิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกเก้าเป็นสามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสี่สิบบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ เอาหนึ่งวางครับ วางหนึ่ง นับเพิ่มสองแต้มนะครับ และนับเพิ่มอีกสี่แต้มนะครับ งวดนี้เราได้เด่นหลักสิบและเด่นสิบหน่วยบนคือหนึ่งสามเจ็ดนะครับ เราไปดูผลที่ออกนะครับผลเลขที่ออกงวดวันที่สิบหกสิงหาคมคือ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับอ่า เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าเลขหนึ่งเข้าสิบและหน่วยนะครับ เข้าเลขหนึ่งหลักสิบและหลักหน่วย เราไปดู งวดถัดไปเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ หลักสิบคือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เอาหนึ่ง บวกแปดนะครับหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบนะครับบวกสี่เป็นสิบสี่นะครับ บวกสามเป็นสิบเจ็ด บวกอีกสามเป็นยี่สิบนะครับยี่สิบบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบเอ็ดวางหนึ่งนะครับ วางเลขหนึ่ง วางเลขหนึ่งเพิ่มสองแต้มเท่ากับสามเพิ่มอีกสี่แต้มเท่ากับเจ็ด งวดนี้เราได้เลขเด่นสิบหน่วยบน คือหนึ่งสามเจ็ดนะครับ เราไปดูผลของงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเลขที่ออกคือเก้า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 เจ็ดนะครับ เลขเด่นเราคือหนึ่งสามเจ็ดเข้าเลขเจ็ดที่หลักหน่วยนะครับ เข้าเลขเจ็ดที่หลักหน่วย นะครับ ดูงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไป คืองวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ หลักสิบคือเลขเก้าหลักสิบบนคือเลขเก้านะครับหลักหน่วยล่างคือเลขแปดนะครับ เก้า บวกแปด เท่ากับสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกสองเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกเป็นยี่สิบแปดเป็นสามสิบเป็นสามสิบเอ็ดวางหนึ่ง นับเพิ่มสองแต้มเท่ากับสามนับเพิ่มสี่แต้มเท่ากับเจ็ดนะครับ เลขเด่นงวดวันที่ สิบหกกันยายนเราได้หนึ่งสามเจ็ดนะครับเราไปดูผลออกครับผลออกของงวดวันที่สิบหกกันยายนคือ สองสี่สี่ศูนย์แปดสามนะครับ เข้าเลขสามที่หลักหน่วยนะครับ เข้าเลขสามที่หลักหน่วย นะครับ เราไป หาเลขเด่นในงวดถัดไปพร้อมๆกันนะครับ เลข หลักสิบคือเลขแปดนะครับเอาแปดบวกเจ็ด เท่ากับสิบห้าบวกสองเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ บวกสามเท่ากับยี่สิบบวกอีกสามยี่สิบสามนะครับแล้วนับบวกอีกสามเป็นยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดตั้งนะครับ เอาเจ็ดตั้งนะครับ เจ็ดตั้ง นับเพิ่มสองแต้มเป็นเก้านะครับ นับเพิ่มอีกสี่แต้มเป็นสามนะครับ งวดนี้เราได้เลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยบนคือเจ็ดเก้าสามนะครับ เราไปดูผลที่ออกของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเลขที่ออกคือ แปดสามเจ็ด แปดเก้าสามนะครับ งวดนี้เข้า หลักสิบและหลักหน่วยนะครับเข้าสองตัว คือเลขเก้ากับเลขสามนะครับ เข้าเลขเก้ากับเลขสาม มาดูงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไป ก็คือ หลักสิบคือเลขเก้านะครับเอาเก้ามาบวก เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวก ห้าเท่ากับยี่สิบแปด บวกศูนย์บวกศูนย์ ก็เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบเก้าเอาเก้ามาวางครับวางเก้าไว้ครับวางเก้านับเพิ่มสองแต้มนะครับ นับเพิ่มสี่แต้มนะครับ งวดวันที่ สิบหกตุลาคมเราได้เลขเด่น เก้าหนึ่งห้านะครับ ผลเลข รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกคือสองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ งวดนี้เข้าสองตัวอีกแล้วครับเข้าสองตัวซ้อนสองงวดซ้อนนะครับห้าหนึ่ง นะครับ เราไปหาผลของงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนพร้อมกันเลยนะครับ เราไปทวนแม่สูตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทวนแม่สูตรกันอีกครั้งหนึ่ง คือ แม่สูตร คือใช้หลักสิบบนนะครับ หลักสิบบน บวกหลักหน่วยล่างนะครับ และบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามนะครับ และบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่สองครั้งนะครับ หลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งนะครับ และบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับ ผลได้คือนับเพิ่มสองแต้มและนับเพิ่มสี่แต้มนะครับ ที่สำคัญคือต้องเรียงลำดับ ของการออกผลฉลากให้ถูกต้องตาม ตามจำนวนครั้ง ที่ที่ออกจริงนะครับ บางเพจถ้าเราดูตามเว็บตาม ตามเพจอะไรบางบางเพจมันจะมาไม่ตรงกันนะครับมันจะสลับกัน ที่หนึ่งที่สองจะสลับกันที่สามที่สี่จะสลับกัน สำหรับผมผมใช้ดูการถ่ายทอดสด รับรองไม่มีการผิด ลำดับแน่นอนครับ ออกครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ผมจด ถูกต้อง ตามกระบวนการทุกอย่างนะครับ เราไปหาเลขเด่นสิบหน่วยบนในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพร้อมกันเลยนะครับ งวดวัน ที่ งวดวันที่ สิบหกตุลาคมเลขที่ออกคือ สองแปดหกห้าศูนย์เออศูนย์ห้าหนึ่งนะครับข้างล่างสามแปด สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งคือหนึ่งแปดเก้านะครับสามตัวล่างครั้งที่สองคือสี่หกสี่ สามตัวล่างครั้งที่สามคือ เก้าแปดศูนย์ สามตัวล่างครั้งที่สี่คือศูนย์สี่ห้านะครับอ่า เรามา มาหาพร้อมกันนะครับหาผลพร้อมกัน หลักสิบบนคือเลขห้านะครับ หลักหน่วยล่างคือเลขแปดครับ หลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด หลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามคือเลขศูนย์นะครับหลักหน่วย สามตัวล่างครั้งที่สี่คือเลขห้าครับบวกกันสองครั้งนะครับบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ นะครับอ้าวห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปด เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ด บวกห้ายี่สิบหกบวกห้าสามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับ สามสิบสองวางสองนะครับวางสองนับเพิ่มสี่แต้มอ่านับเพิ่มสองแต้มเป็นสี่นะครับ นับเพิ่มอีกสี่เป็นแปดครับ เลขเด่น สิบหน่วยบนงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เราได้เลขเด่น สองสี่แปดนะครับเลขสามตัวนี้ มาในสองตัวบน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาในสองตัวบน อ่า ยังไงก็ ลองเก็บไปลุ้นดูครับ เก็บไปลุ้น ดูว่าจะมา สองตัวบนจะต้องมีเลขสามตัวนี้ติดอยู่หรือไม่ จะติดอยู่กี่ตัวนะครับ สองงวดที่ผ่านมานี้ ติดมาสองตัว สองงวดติดแล้วนะครับ เราไปดูงวดถัดไป เลขไหนจะมาครับ ก็ ลองเก็บไปพิจารณาลองเอาไปเทียบกับของอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหาเลขปักหลักมาให้ชมกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเสียงมัน ยังไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับเพราะตอนนี้อุปกรณ์กำลังเดินทางอยู่ครับ แล้วหวังว่า อุปกรณ์มาแล้ว เสียงก็คงจะดีขึ้น นะครับ ผมผมฟังผมก็ว่ามันเบาอยู่นะ <laughs> เออแต่ก็กำลังจะปรับปรุงครับส่วน ตัวหนังสือหรือหมึก ถ้ามันไม่ชัด หรือยังไงก็ ทักท้วงมาได้นะครับ เพื่อ จะได้นำไปปรับปรุงและแก้ไขนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับเลขเด่นบนหลักสิบหน่วยบน ได้ สามตัวคือสอง สี่ แปดนะครับมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ